ผักเบี้ยใหญ่ สรรพคุณไม่ธรรมดา ใครว่าเป็นแค่วัชพืช ผักเบี้ยใหญ่ สรรพคุณผักพื้นบ้านของไทยที่ใช้ประโยชน์ได้มากมาย ใครมองว่าเป็นแค่วัชพืชขึ้นอยู่ริมทาง คงต้องเสียดายแน่ๆ อยากผิวนุ่ม ชุ่มชื่น หน้าตึง ไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์แต่ประการใด เพราะมีงานวิจัยพบว่าผักพื้นบ้านและสมุนไพรไทยที่ชื่อว่าผักเบี้ยใหญ่ ช่วยบำรุงผิวพรรณและรักษาพร้อมป้องกันได้อีกสารพัดโรค แต่หลายคนไม่รู้ว่าผักเบี้ยใหญ่ที่ดูคล้ายกับวัชพืชขึ้นตามพื้นดินมีดีขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาไปรู้จักกับสรรพคุณของผักพื้นบ้านชนิดนี้กันแล้วนะจ๊ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของผักเบี้ยใหญ่ ลำต้นเป็นพืชล้มลุกลำต้นเตี้ย อวบน้ำ เลื้อยทอดไปตามดิน มีสีเขียวหรือม่วงแดง ปลายตั้งชูขึ้นแผ่เป็นผืนใหญ่ สูงราว ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ใบ ใบเดี่ยวออกตรงกลาง มีลักษณะรูปไข่กลับ หรือคล้ายลิ้น ปลายมน โคนเรียวเล็ก ใบหนาเป็นมันสีเขียว ดอกมีทั้งดอกเดี่ยวหรืออาจจะออกดอกเป็นช่อแต่ไม่มีก้านดอก ดอกมีขนาดเล็กสีเหลืองสดก้านสั้น มีขนหรือเยื่อบางๆรอบที่โคนดอก ผลมีลักษณะกลมรี เมื่อสุกจะมีสีเหลืองเข้ม เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาล เมล็ดมีลักษณะกลมหรือรูปไตสีดำเป็นเงามีจำนวนมาก ทั้งนี้ผักเบี้ยใหญ่ขึ้นง่ายตามธรรมชาติ มักพบตามซอกหินซอกกำแพงหรือพื้นดิน ทั้งนี้คนนิยมนำยอดอ่อนและใบอ่อนของผักเบี้ยใหญ่มาทานเป็นผักสด ต้ม ลวก หรือทำเป็นผักสลัด ใส่ในไข่เจียว บางก็จิ้มกับน้ำพริก ทำน้ำบูดู หรือทำแกงส้ม เพราะมีรสชาติออกเปรี้ยว ผักเบี้ยใหญ่สรรพคุณไม่ใช่น้อยๆ นอกจากสารอาหารที่กล่าวมาแล้ว ผักเบี้ยใหญ่ยังมีแร่ธาตุอีกมากมาย จึงมีสรรพคุณในการรักษาอาการต่างๆได้ดี หนึ่ง ผักเบี้ยใหญ่บำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง ผักเบี้ยใหญ่มีคุณสมบัติในการป้องกันแสง และยังทำให้ใบหน้าผุดผ่อง ชุ่มชื่น รวมทั้งแก้แพ้ ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย หน้าเต่งตึงไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ พ่วงด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นในต่างประเทศ จึงนำสารสกัดจากผักเบี้ยใหญ่ไปผสมในเครื่องสำอางสำหรับผิวแพ้ง่าย บอบบาง เพราะมีความปลอดภัยมากกว่า สอง ผักเบี้ยใหญ่ รักษาอาการทางผิวหนัง ผักเบี้ยใหญ่มีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงิน หรือโรคผิวหนังต่างๆนะคะ สาม ผักเบี้ยใหญ่ช่วยบำรุงสมอง เชื่อไหมว่าผักเบี้ยใหญ่มีโอเมก้าสามสูงมากกว่าน้ำมันปลาเสียอีก ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำนะคะ สี่ ผักเบี้ยใหญ่ช่วยลดคอเลสเตอรอลป้องกันโรคหัวใจ นอกจากผักเบี้ยใหญ่จะมีโอเมก้าสามสูงแล้ว ก็ยังมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ ดังนั้นจึงดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วย ทานแล้วช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นไขมันตัวร้าย สี่ ผักเบี้ยใหญ่แก้ท้องผูก รักษาริดสีดวง ผักเบี้ยใหญ่มีเส้นใยอาหารสูงมาก อีกทั้งยังมีความเป็นเมือกลื่น เมื่อทานแล้วจะทำให้ขับถ่ายสะดวกขึ้นนะคะ ห้า ผักเบี้ยใหญ่แก้หวัดแก้ไอเลือดออกตามไรฟัน คนที่เป็นหวัดหรือมีเลือดออกตามไรฟัน มักขาดวิตามินซี ซึ่งส่วนลำต้นของผักเบี้ยใหญ่มีวิตามินซีสูงมาก การทานผักเบี้ยใหญ่จึงช่วยป้องกันรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจากการเป็นหวัด รวมทั้งอาการเหงือกบวม เลือดออกตามไรฟันได้ชะงัดเลยนะจ๊ะ วิธีใช้คือนำผักเบี้ยใหญ่ส่วนเหนือดิน เอาแบบสดๆนะจ๊ะ หนึ่งกำมือ ล้างน้ำให้สะอาด โขลกคั้นเอาแต่น้ำ กรองเอากากทิ้ง ผสมน้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จิบกินแก้หวัดระงับอาการไอ นอกจากนี้ผักเบี้ยใหญ่ยังช่วยแก้ร้อนใน แก้ตัวร้อน แก้ไข้ในเด็ก รักษาโรคภูมิแพ้ บำรุงไขข้อ ทำให้ดวงตาไม่แห้ง แก้บิด ลำไส้อักเสบ แก้ท้องร่วง อีกทั้งมีสิทธิบัตรในการต้านโรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ ขณะที่ในต่างประเทศก็ยังนำผักเบี้ยใหญ่ไปใช้ในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ เช่น สรรพคุณผักเบี้ยใหญ่ตามตำรับยา ใบ แก้ไอแห้ง แก้ขัดเบา เป็นยาขับปัสสาวะ แก้กระหายน้ำ ตำพอกหรือทาแก้แผลอักเสบบวม แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก้ริดสีดวงทวารหรือปอดบวมก็ได้นะคะ ทั้งต้นแก้บิดถ่ายเป็นเลือด แก้แผลเน่าเปื่อยเป็นหนองเรื้อรัง แก้เหงือกบวม แก้เจ็บคอ เลือดออกตามไรฟัน แก้ไอ ขับเสมหะ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยหล่อลื่นลำไส้ ช่วยห้ามเลือด ส่วนเมล็ดใช้ขับพยาธิ เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยขับปัสสาวะได้ น้ำคั้นของต้นนำมาทาแก้แผลแมลงกัดต่อย หรือนำมาดื่มแก้หนองในปัสสาวะขัดก็ได้นะคะ วิธีและขนาดที่ใช้ ใช้ต้นแห้งหนัก สิบถึงสิบห้า กรัม ต้นสดหนัก หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ต้มเอาน้ำหรือคั้นเอามากิน หรือคั้นเอาน้ำมากิน ใช้ภายนอก ผิงไฟให้แห้ง ผิงไฟให้แห้ง บดเป็นผงผสมน้ำทา หรือต้มเอาน้ำชะล้างบริเวณที่เป็นก็ได้นะคะ ข้อควรระวังสำหรับผักเบี้ยใหญ่ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ผู้ป่วยโรคไตควรระมัดระวังในการใช้ เพราะใบสดของผักเบี้ยใหญ่มีกรดออกซาลิกสูง อีกทั้งยังมีปริมาณโพแทสเซียมสูง จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนทาน คนธาตุอ่อนท้องเสียง่ายไม่ควรรับประทานนะคะ ผักพื้นบ้านและสมุนไพรของไทยนี่แหละเป็นยาขนานเอกที่คนโบราณโบราณนำมารักษาอาการเจ็บป่วย แม้ว่าสมัยนี้คนเจ็บไข้ได้ป่วยจะหันไปพึ่งยาแผนปัจจุบัน แต่ก็ยังมีการนำสมุนไพรไทยมาร่วมใช้บำบัดรักษาอยู่ไม่น้อย หนึ่งในนั้นก็คือผักเบี้ยใหญ่ของดีใกล้ตัวที่หาได้ไม่ยาก แต่สรรพคุณเพียบนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่อง kkchannel ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า